ฮะในขณะที่เรากำลังรอ เอส เอ็ม เอส นะฮะสำหรับผู้โชคดีนะครับเราไปดูหนุ่มดิวดีกว่านะครับว่าวันนี้เขามา
ค่ะ
DIY อะไรให้เราชมกันไปเลยครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม Idea for you วันนี้เนี่ยนะครับผมเรายังจะคงรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติกอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็น <laughs> โมบายเก๋ๆกันนะครับผมสำหรับเอาไว้แขวนหัวเตียงเด็ก หรือว่าเอาไว้แขวนให้ น้องๆน้อยๆเนี่ยนะครับผมได้มองขึ้นไปข้างบนแล้วก็เห็นนกตัวหนึ่งอยู่ในกรง <laughs> อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลยนะครับผมก็คือนี่เลย ขวดน้ำพลาสติก เศษผ้านะครับผมขอเลือกเป็นโทนสีพาสเทลนิดนึงนะครับผมเทปกาวไว้สำหรับ mark รอยที่เราจะตัดเป็นกรงนกนะครับกรรไกรคัตเตอร์นะครับผมปืนกาวแล้วก็ กระดาษร้อยปอนด์นะครับกระดาษวาดเขียนขอเป็นแข็งนิดนึงนะครับผมจะได้ทำเป็นตัวนกได้ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ครับผมอันนี้ก็จะทำ mark แรกนะครับเป็น mark ที่เราทำเป็น ตัว ก้นของกรงนก นะตรงส่วนท้ายของกรงนกนะครับผมก็จะ mark อย่างนี้ไปก่อน วิธีการง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเราแบ่งครึ่งก่อนสองเส้นให้เป็นครึ่งขวดแล้วก็เอาอีกสองเส้นเนี่ยนะครับผมมาคั่นสองข้างให้เท่ากันนะฮะแบ่งครึ่งขวดเสร็จปุ๊บก็เติม mark ไปสองเส้นตรงนี้อย่างนี้ อีกข้างหนึ่งก็ mark ไปอีกสองเส้นก็ได้เป็นหก ส่วนพอดีเท่าๆกันพอเราได้ mark เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะมากรีดกันเอาส่วนที่เราไม่ได้แปะ marker ไว้เนี่ยครับออกส่วนที่เป็นใสๆเนี่ยกรีดออกไปให้หมดเลย ตัดไปนะครับอันนี้ตัดตัดจนถึงห้องขวดเลยผมก็ตัดตรงนี้ออกเอออ่า นี่ผมก็จะตัดอย่างนี้ ชับ ตัดให้ขาดเลยนะครับชับชับชับครับผมพอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาประกอบมันให้เป็นกรงนกนะฮะ ครับผมนี่อ่ะเราได้โครงกรงนกแล้วฮะต่อไป เราจะมา ตกแต่งกันเราจะมาพัน ผ้านะครับผม เอามาพัน อันนี้เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตัดผ้าให้มันเป็นขุยๆอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ต้องเก็บขอบให้มันเรียบร้อยเพราะว่าผมว่านะไอ้เสน่ห์ของงานชิ้นนี้มันก็อยู่ตรงที่ผ้าเป็นขุยๆแลบๆออกมานี่นะฮะครับผมมันก็เทปกาวติดผมเอาเทปกาวติดนะครับแล้วก็ลอกเทปกาวออกแล้วเราก็จะเอาผ้าที่เราตัดไว้นะฮะ มาแปะ พอผมพันกรงนกได้แบบนี้เสร็จนะครับผม ผมจะเจาะรูก่อนเจาะรูตรงหัวตรงนี้นะครับผมเพื่อเอาไว้แขวนเป็นโมบายได้ การเจาะรูพลาสติกผมก็จะเอาเข็มมาลนไฟนะหรือจะเป็นลวดก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใครมีเลย แล้วมันก็จะทำให้ความร้อนมันทำให้เราเจาะผ่านพลาสติกได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรามาทำนกกันดีกว่า นี่ได้นกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเลือกลูกปัดนะครับมาร้อย นี่เราก็ได้ลูกปัดแล้วเนี่ยเราจะทำเป็น อันนี้เป็นลูกปัดห้อยระยะย้อยข้างใต้ตัวนกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทากาวที่ตัวนกก่อนนี้ ได้นกได้นกได้นกแล้วตัดถ้าเป็นกลมๆสองชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะแปะหัวท้ายอย่างนี้ นี่แล้วก็ปิดกรงนกด้วย หัวแบบนี้เลย นี่ครับพอแปะทุกอย่างเสร็จนะครับผมเราก็จะเอาเจ้านกที่ร้อยไว้เนี่ยนะครับนี่ ใส่เข้าไปในกรงเลยเข้าไปนี่ร้อยเข้าไป อาบน้ำน้ำมาน้ำพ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 ำ ฮ่าว้าวเสร็จแล้วตัดชับ บึบนี่ เสร็จแล้วน่ารักปะล่ะนกน้อยในกรงของผมเอง อันนี้แทบดูไม่รู้เลยนะว่าข้างในเนี่ยเป็นขวดพลาสติกนะครับผมนี่แหละเป็นวิธีการ ดี ไอ วาย ทำให้ สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีค่าแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับผมยังไงก็ตามนะฮะทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้และก็สร้างสรรค์ให้สวยงามได้แค่คุณมีไอเดียครับ
โอ้โหกรงนกครับผม
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นโมบายน่ารักมากเลยนะครับผม
เออนี่ไงเอาไป
เนาะ
อืม
ใช้ในเล่นางฟ้าได้
ใช่แล้วนะ
โอ้โห
เออ
ฮะ
เข้าเรื่องเลย
แหมโปรโมทเลยนะอ้าวนี่เดี๋ยวหนูกวางเล่นด้วยนะ
อ่ายังไงไหนเล่าซีเล่นางฟ้าอ่ะคุยหน่อย
โปรโมทเต็มที่โปรโมทโปรโมทเลย
เออ
ต้องรอดูนะคะ วันเลขาค่ะ ชิมินตาอ่า
เป็นเลขาของคุณเจตชาญพี่ดิวเดอะส่ตาร์ซ
ใช
อ่
ี
และนี่ล่ะคะ
า
เอ่อเล่นเป็นนางสนม
ติดตามนางเอก
นางสนมนางเอก
อืมจับนกตลอดตอนแรกๆเห็นอยู่
เออ
เลิกจับละ
จริงๆไม่ได้เป็นอะไรเป็นคนจับนกเนี่ยแหละค่ะ
เลิกจับละ อืมครับผมนะฮะ
ค่ะ ดีเหมือนกัน
เออนะ
เออ
ดีดี
คะติดตามกันได้เวลา